ครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้มาตามหลวงตาแต้มกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมโอ้ยระวังมาดูนะครับเรามัดไปสู่ตัวรถนะครับสำหรับหลวงตาแต้มนะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับ ก็เข้าศูนย์เจ็ดตรงๆนะครับ บนนะครับ บนเข้าศูนย์เจ็ดตรงๆนะครับสำหรับหลวงตาแต้ม มือนี้ก็มาตามให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านอีกคือเก่านะครับเนาะนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านวิเคราะห์พิจารณาดีนะครับสำหรับแนวทางครูบาอาจารย์นะครับหลวงพ่อนะครับสำนักใดนะครับเซียนใดก็ขอให้ท่านวิเคราะห์ดีๆนะครับครับสำหรับทางช่องก็เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางให้กับทุกท่านนะครับผมนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามนะครับนะครับ พี่น้องเอ้ยห่อนบ่ครับพี่น้องห่อนบ่ห่อนบ่นะครับแดดห่อนคักนะครับแดดห่อนครับแดดห่อนคักแดดพี่น้องเอ้ยทางใดเนาะหลวงตาแดดคักพี่น้องเอ้ยแดดคักเข้าไปด้านในหรือเปล่ามายังมาเห็นพอดีครับตะกร้าเศรษฐีนะครับตะกร้าเศรษฐีเห็นเขียนไหมนี่เป็นเศรษฐีได้ร่ำรวยเงินทองนะครับพี่น้องโอ้ครับสงสัยนะครับหลวงตาแต้มเพิ่นเขียนไว้ที่นี่ครับตะกร้าเงินล้านตะกร้าเศรษฐี
กราบนมัสการคร
กราบนมัสการครัับ
บ
เด้อ
ครับหลวงตาแต้ม
<laughs> เป็นตา
เขาเขาตรงๆเลยเนาะ
เอาตรงๆเนาะ
ฮะ
เขาตรงๆเลยเด้
แม่นดิ
ฮะแมนตีมันแหละทอมโตแท้หลวงตา <laughs> เข้าศูนย์เจ็ดข้างบนตรงๆเลยเด้
เด้อ
แมน
แม่นลุงตา
ใช้อันเก่า
เหรียญเก่า
นี่อันเก่าเนี่ยนี่อันเก่าอ่ะ
เก่าแล้วพี่น้องศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดข้างบนเต็มเกือบ
ตรงเลย
แม่น เต็มเต็ม
ส่วนเด่น
เด่นเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
ออกเก้าเก้าพุ่นแล้วธรรมดาซะที่ไหน
อืม
โอ้ยให้เด่นเจ็ดเจ็ดออกเก้าเก้า
บางคนก็ถือดีเหรอ
ฮะ
เป็ดเป็ดเก่าเก่าก็ซื้ออะ
เขาซื้อไล่ขึ้นน่ะ
ซื้อไล่ขึ้นมา
ซื้อไล่ขึ้นเลยเหรออย่างเดียวเลยเหรอเพราะว่าเรียกมันจะออกคู่อ่ะ
อืมเพิ่นหู เพิ่นหูทางเนาะ
มันหยอกเลขเบิ้ลเนาะครับ
เอ้ยเจ็ดเจ็ดแปดแปดเก้าเก้าจบ
จบ
เลยอะถือเนี่ยว่ะเขาถืออะเออ
คนสืบ
ไล่อย่างเดียวเลย
คนสื่อถือเปลี่ยนเนาะคนสื่อเปลี่ยนเนาะ
คนตื่นเปลี่ยนเสียว่ะ
อืม
แม่
อ่า งวดนี้จะไปใส่รอดแล้วดิ
บอกมาแล้วเลยหลวงพ่อท่านเจ็ดเจ็ดสี่แปดแปดเก้าเก้าท่านพ่อท่าน
อืม
เลยแหละถือโป๊ะเลยแหละ
ถือโป๊ะเลยดิ
เออหัวมันคู่เลยก็
เขาไปซื้อเลขเบิลไล่ขึ้นเนาะหลวงตา
เออเลขเบิ้ลเรื่องเดียวเลย ก็คือ
แต่เข้าบนอยู่นี่ศูนย์เจ็ดตรงๆนะศูนย์เจ็ดตรงๆนี่งวดที่แล้วนี่
เอ อ
นะครับ เข้าศูนย์เจ็ด พี่น้องก็ถือ พากันถืออยู่แล้วเนาะ
ว้าย บ่ถึกแต่คนบ่ซื้อว่าเลข
ไม่ บ่ถือแต่คนบ่ซื้อ
งออกไป
ถือแต่คนบ่ซื้อ
คนบ่ซื้อแล้วบ่ว่าบ่ถือแค่
อืมบ่ซื้อบ่ถือ
บ่บ่บ่ โตมันคักเลยนะศูนย์เจ็ดเดียว
บ่ถือแต่คนบ่ซื้อเนาะ
โอ้ย มันสมศรีแต่เลขบทนี้เนี่ย
อ่าเลขปลดหนี้หลวงตาแต้ม
เลขบทนี้ไม่ยอมปิดหนี้เลยเลขบทนี้
เลขปลดหนี้
หลวงพ่อหลวงพ่อมาคู่หัว
ไม่ยอมติดหนี้
หลวงพ่อมาคู่หัวกันว่ะ
<laughs>
เออแต่
เลขปลดหนี้หลวงตาแต้ม งวดนี้ก็จะให้ปลดหนี้อีกตัวเนาะ
ว้าย ว่ามันถืออีกแล้วงวดนี้
ฮะ สงกรานต์เอาดิหลวงตาให้
เออนี่มัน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 ขึ้นมาในสิบสองสองหนึ่งหก
ให้ ให้พี่น้องเพิ่นได้ไป ลงทุนได้มีโชคมีลาภปีใหม่สงกรานต์นี่
คือ
ขึ้นกระดานนั้น ขึ้นกระดานเรียบร้อยตัวนี้
ขึ้นแล้ว
โอ้วันที่สิบหกเมษายนหกหก
เด่นสามหนึ่งว่างวด
เอา ฮะ
เด่นสามหนึ่ง
สามหนึ่ง เด่นสามหนึ่ง
เด่นสามหนึ่งเอาพี่น้องเตรียมจดเตรียมแคปเด้อ
เด่นสามหนึ่งเดียวแล้วด้วย
นะครับ นะครับ เบิ่งตัวเด่นของตาดีๆ จับทางให้ได้จับทางให้ถือ งวดนี้เด่นสามหนึ่งบ่ครับ
แม่น
บน บนให้ตัวใดนะเนาะบนนี่เนาะ โอ้คนคนเขียนไว้ ชอกชอกสีต่างหากนั่น
อืม
บนเด่น ห้าศูนย์ห้าสี่ห้าเก้า
แม่นแม่น
ข้างล่าง สองหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง เด่น สามหนึ่ง งวดนี้ ใส่
เป็นงวดขึ้นมา
งวดสิมา เอานี่บ่เอานี่
แม่น
หลวงตาเราเขียนไว้ให้แล้ว
นี่
เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเอาจดเด้อ จดจดพร้อมๆกันนะครับ อ่าบนนะครับห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าเก้า
ล่างมันจะมี
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง หกหนึ่ง
หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
แล้วก็เด่น สามหนึ่ง
สาม หนึ่ง
ถึกแค่
ว้ายมันฟันดีตัวงวดนี้มันฟันดี
ฟันดี
เออฟันดี
เอาสามตัวมีตัวตัวใดนี่สามตัวมี หนึ่งห้าศูนย์สองหกเจ็ด สามตัวเด้อทุกคนทุกท่าน
เด่นหนึ่งห้าศูนย์ดิ
ฮะ
สามตัวดิ
หลวงตา
บนดิ แต่มันมันเข้ากันอยู่เลยเนาะ
หลวงตางวดนี้ หลวงตา งวดนี้ให้ไป น้ำหนักตัวใดครับ ให้น้ำหนักไปที่ที่ตัวใด หลวงตามักตัวใดครับงวดนี้
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแล้วฝันไหม
เห็นแล้วฝันมาอะไรครับ
ฝันว่าได้ด้วยมักกันเนาะ
อ๋อ
เออ เลขมันจะออก
ตัวใดตัวใดเนาะเนาะ
นี่หน่อยนี่ เอ อเลขสิบเอ็ดสิบสองเลย
ฮะ
เลขสิบเอ็ดสิบสองสิบสามเออสิบสองสิบเอ็ด
สิบเอ็ดสิบสอง
เอาแบบใด
สิบเอ็ดเด้อสิบเอ็ดเด้ออย่าลืมสิบเอ็ดเด้อหามัน
อ๋อสิบเอ็ดอ๋อติดไว้พี่น้องเอ้ยสิบเอ็ด
เออมันจะไปเด้เนี่ยมันมัน มันตั้งแต่มันขึ้นสลักมันจะเห็นมันหก ห้าหกก็ออก ห้าห้านี่ออกสิบเอ็ดก็เป็นไปได้เลยเนี่ย
อืม ตกหนึ่งหนึ่งนี่นะ
อ่าหนึ่งหนึ่งเนี่ยมันจะกินคนเนาะ
มันสิเบิ้ลดิสนะ มันสิเบิ้ลดิ
หวยบ่ฮู้แล้วเลยมันเลยมันเห็นมันห้าห้ามันก็มาออก
อืม
เก้าเก้า เสียงสี่นี่ดิ
ห้าห้าออกแล้วเก้าเก้าออกแล้ว
เออห้าห้าก็ออกแล้วแบบนี้มันก็มาออก
เอาซูเปอร์แมน
สี่อย่างเงี้ย
หลวงตาเราให้เด่นไว้
เด่นน่ะเด่นที่สามหนึ่ง
จุดแคบๆพี่น้อง
อืม
ลองไว้เด้อ
ลองตัว
เราบอกเพิ่มตัวหนึ่งบ่ครับ
แมน
เพิ่มตัวใดครับ
เพิ่ม หนึ่งหนึ่งบ่
แมน
โอ้เราว่าเพิ่มหนึ่งหนึ่งเด้อ
อืมเพิ่มหนึ่งหนึ่งเนาะ
เราว่าเอาพี่น้องหนึ่งหนึ่ง นี่แม่นบ่ครับนี่หลวงตา
แมน
โตแดงๆนี่พี่น้องโตแดงๆเลย แม่นบ่
ตัวเด็ก
หนึ่งหนึ่งว่าเด้
หนึ่งหนึ่ง
หำมาเนาะ
โอ้ย
หามันเบิ่นอีกเด้
อ่ามันเบิ่นอีกที่หูตีเลขไหม
นี่
อ่ะนี่เด้อพี่น้อง
ดึงไหลลงมาซื้อเนี่ยดึงไหลลงมาซื้อเนี่ยแหละมันมันเคยออกเป็นสั้น
แคปแคปพี่น้องแคป
อ่า หนึ่งหนึ่งนี่
สองหนึ่งก็มีแล้ว สามสามหนึ่งก็มีแล้ว
อ่า มันจะออกมาทางไหน
มันที่
จะรับไปหมดแล้ว
มันที่รัด ที่ไปใช้รอดเนาะ
หนีบ่มุมแท้เนาะ
โอ้
อืม ถ้ามันขึ้นไปตัวเดียวก็ขึ้นไปสี่หนึ่ง
แมน
ห้าหนึ่ง
อืม
ก็แค่นั้นเนาะหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งก็มีแล้วสองหนึ่งมีแล้ว
แมน
มามารับไปก็คือหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
มาที่หลวงตา อยู่ในตัวนี้หลวงตามักตัวอะไรที่สุดครับนี่ผมจะวงกลมตัวใด
นี่แล้วนี่แล้วนี่นี่
ตัวใดครับ
นี่
ตัวใดหลวงตาหาเก้าบ่
ตัวใด
เออ
มักตัวใดครับ
นี่
ฮะ
หาเก้า
ห้าเก้า
หาเก้าแล้วทั้งไตนี่เด้มักตัวใด
ตัวนี้แหละนี่
ตัวนี้
อ่าตัวนี้มันมัน
เอาพี่น้อง
หาเก้ากับเจ็ดหนึ่งเนาะหลวงตา
มันเคยมันเคยกินเนาะ
เคยกินเฮาอะติ
เออส่วนนี้ก็มันก็ยังมันก็ออก
เอา
กะ
หาเก้าเด้อพี่น้อง
หกกับสิบสิบสองสิบหกนั่นมัน
ห้า
หา
เสียมันออก
ครับ
เก้ากับเจ็ด
ออกอะไรออกมาสิบเอ็ด
ห้า
หนึ่ง
แต้มเดียวเท่านั้นว่าเราพอแต้มนี่
อืม
นี่เขารัดไว้แล้วรัดแล้วแล้วรัดไว้รัดมาโตมันเลยแล้ว
รัด รัดไปบัดสุดโตแล้วตัว
เด้อพี่น้อง
เออรัดไปหมดแล้ว
นี้แหม
ตัวที่หลวงตามักที่สุดนะครับคือหาเก้ากับเจ็ดหนึ่งนะครับ
เออ
ไปบ่รอดแท้เลยผมว่างวดนี้
โอ้ยเนาะ
งวดนี้ไปบ่รอดแท้ๆพี่น้องจดจดแคบแคบ
ไปบ่รอดอีกแล้วไปบ่ อ่า
รีบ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 
แม่น
อ่ารีบรีบรีบ
โอ้
สามตัวก็มี หนึ่งห้าศูนย์
แม่น
หนึ่งห้าศูนย์กับสองหกเจ็ด
เออ นี่
หลวงตาจับอยู่ในนี่แม่นบ่ครับ ในเลขหกตัวนี่แม่นบ่ครับเนี่ย
เบิ่ง
เอามาแยกเป็นสองตัว
เออ
อ๋อพี่น้องลอง เอาไปพิเคราะห์พิจารณาเบิ่งครับในงวดวันที่
ทบทวนสิ
ครับสิบหกนะครับ
สิบหก เมษา
สิบหกเมษายน หกหกนะครับหลวงตาแต้ม นะครับ นี่
ก็เลยก็โอ้คน
ฮะ
บ่ได้บุญกระดานหลวงพ่อบ่ได้บุญกระดานหลวงพ่อตั้งแต่มันไม่อยากซื้อ
นะ
แหมมัน คนบ่เชื่อกันง่ายๆเด้
ครับ
<laughs> เสียแต่ผู้ก็ซื้อไปเลย
ครับ
เออผู้ก็ตามก็ถึกแล้วลิ
ผู้เขาตามเขาก็ซื้อนะถือไปแล้วเนาะ
เออผู้ก็ตามก็ถึกแล้ว
เอาพี่น้องถ่ายคลิปนะครับพี่น้องถ่ายคลิปไปเด้อรีบจดรีบแคปไว้ งวดนี้ตำตึงคือเขาเลยเด้
ว้าย ว่ามันบ่โพดแล้วบ่พลาดอ่ะ
ว่าพลาดเลยบ่
บ่พลาดเลยเนาะ
เออ
ตำตึง
แล้วเบิ่งมามันก็บ่ไกลกันเด้อล่ะไกลบ่ไกลเด้ออยู่ซำนี้แหละ
หนีบ่รอด
เอ้ยแต่เฮาบอกเจ็ดเจ็ดเขาก็ยังสิแปดแปดเก้าเก้าเศร้าเลยนะเลข
วิเคราะห์ดีๆนะครับเด้อพี่น้องวิเคราะห์วิเคราะห์ตัวเด่นแล้วนี่นะเนี่ย
เออพี่โคติ เออพี่โคเราติ
ครับวิเคราะห์ตัวเด่นของหลวงตานี่นั่นน่ะ ตัวตัวเด่นแล้วนี่ เออตัวเด่นเนี่ยวิเคราะห์ดีๆนี่
พิเคราะห์พิเคราะห์พิเคราะห์อย่างนี้
นะครับวิเคราะห์ดีๆนะครับตัวเด่น้
เอ ย บ่ใส่หลอดคนมีเงินซื้อไปด้วย
อืม
มีคนถือหลายได้เลขศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่ เก้าศูนย์เจ็ด
ครับ
เออ เห็นมันไม่รู้ออกตัว
เอาไปนะครับเอาไปรวยเอาไปรวยเอาไปรวยนะครับผม
ไปรวย อืม อืม
อ่ะหลวงตา
แต่ว่า
ให้พรพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ทางบ้านนะครับปีใหม่สงกรานต์แล้วปีนี้ให้
เออ
พี่น้องเพิ่นได้ โชคได้หมัน
แม่ขึ้นปีใหม่ดิเมษา
ครับ
เมษาปีใหม่ สงกรานต์ปีใหม่
ครับ
สงกรานต์
โอเคครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้นะครับ เอากราบละหลวงตานะครับผมครับ นมัสการครับ
การครับ
ท่านใดสนใจอยากจะเช่าบูชาเครือสาวหลง เครือสาวหลงเด่นทางด้านโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีต้องมีติดตัวท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนแนะนำเครือสาวหลงหนึ่งเส้นร้อยห้าสิบบาทมีบริการเก็บเงินปลายทางท่านใดสนใจเพียงแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรให้ชัดเจนเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง